สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่ส่งเสริมศักยภาพและพัฒนาความรู้ความสามารถของเด็กไทย The Scholarship เกมล่าค่าเทอม ขอบคุณมากนะครับและแน่นอนนะครับคุณสองคนนะครับคุณโมโนและคุณไตตันเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดคุณพลาดเมื่อไหร่เพื่อนคุณรอเสียบอยู่แล้วนะครับพวกเขาอยู่กับผู้สนับสนุนศักยภาพของเด็กไทยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนจ้า
กติกาเกมล่าค่าเทอมผู้แข่งขันจะต้องตอบคำถาม 10 คำถาม โดยแบ่งออกเป็นหมวดวิชาการ 5 คำถาม และหมวดที่ผู้แข่งขันสนใจ 5 คำถาม ซึ่งเงินรางวัลประกอบไปด้วย 1,000 บาท 6 คำถาม 5,000 บาท 2 คำถาม 10,000 บาท 1 คำถาม และเงินรางวัลเหล่านี้จะสุ่มกระจายไม่เรียงลำดับ ผู้แข่งขันเลือกหมวดคำถามใดก็ได้ เล่นไปทีละข้อ หากตอบผิดเกมจบ รับค่าเทอมตามที่สะสมมา ตอบถูกครบ 10 ข้อ รับค่าเทอม 100,000 บาท
ข้อที่ 4 นี้เลือกหมวดไหนครับ
คณิตศาสตร์ครับ
คณิตศาสตร์พร้อมๆกันเลยครับเขาได้วางแผนไว้แล้วคณิตศาสตร์ทำไมถึงเลือกคณิตศาสตร์มาไว้ตรงนี้ครับ
ถนัดครับ
คิดว่าง่าย เรามาดูมูลค่ากันนะครับว่าคำถามข้อที่ 4 นั้น มีค่าเทอมติดอยู่เท่าไหร่เอ่ย
10,000 10,000 10,000
เฮ้ยเอายากเลยเหรอ
10,000 10,000 10,000
10,000 10,000
โอ้ย
โอ้ย 1,000 เองอะยังไม่เยอะเลยอะครับผมเราสองคนนี่เรียนคณิตศาสตร์เก่งไหมครับ
เก่งอยู่
ข้อนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมีของมาให้คุณด้วย นะครับ เราจะเอาโต๊ะมาพร้อมกับกระดาษ1รีม เห็นแล้วนะครับ และนี่คือกระดาษ1รีมครับคุณทั้งสองคนมาจับมาดูให้เรียบร้อยเลยครับมาฮะเป็นกระดาษขนาด A4 แล้วก็จะมีความหนามีจำนวนแผ่นมีอะไรต่ออะไร เยอะแยะมากมายมีเกรดของกระดาษนะครับคุณอยากจะดูอะไรดูไปเลย
ครับ นี่อันนี้น่าจะออก
นี่จำกันใหญ่เลยครับ จำกันใหญ่ว่ามันน่าจะมาจากตรงนี้แน่ๆแล้วเพราะว่าอะไรเพราะมันอยู่ในคณิตศาสตร์นะแบ่งกันจำนะแบ่งกันจำ โอเค เรียบร้อยเข้าที่ครับ พอใจนะครับแต่ที่คุณได้ดูหมดแล้วนะ
ครับ
แบ่งกันจำหมดแล้วนะฮะ คำถามสำหรับพวกคุณ มีบ้านที่มีเลขที่เรียงลำดับกัน โดยหลังแรก คือ144และหลังสุดท้ายคือ 358 ถ้าต้องการทำเอกสารแจกบ้านละ1ฉบับ ฉบับละ7แผ่น จะต้องซื้อกระดาษกี่รีมถึงจะพอครับ
358ลบ144ส่วน1บวก1ใช่ไหม อันนี้ได้214บวก1เท่ากับ215เพราะมันมีบ้าน215หลัง
แล้วมันใช่เหรออ๋อใช่ใช่
ใช่สองบ้านมีบ้าน215หลังใช่ไหมแล้ว 215จะคูณ
เอา 215คูณ7 คูณ 7
7 5 3 15
ต้องขอช้อยเหรอครับ
เอานึกว่าไม่เอา
แป๊บนึง
คุณอยู่ดีๆคุณก็ไม่สนใจเรื่องช้อยผมก็นึกว่าไม่เอาช้อย เอาช้อยไหมครับ
เอาครับ
เอาครับ
เอาครับผมข้อที่1นะครับ3รีม ข้อที่2 4รีม ข้อที่3 5รีม
มันเกินมา
ไม่พอ
กับข้อที่4 6รีมครับ
พี่วิลลี่ครับ
ครับผม
คือกระดาษที่เมื่อกี้เราจับมันบอกว่ามันมี500แผ่นนั่นคือ1รีมใช่ไหมครับทุกรีมจะมีเท่านี้ตั้ง
ใช่ครับนั่นคือหนึ่งรีมที่เราเอามาให้คุณผมไม่รู้มันเขียนอะไรบ้าง
ทุกรีมจะมีเท่านี้เลยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ทุกรีมจะมีเท่านี้เลยใช่ไหม
ทุกรีมเท่ากันหมดครับไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการโกงผู้บริโภคครับ
เอานึกออก ใช่ไหมเนี่ย
ต้องเท่ากันหมดครับ
หาจำนวนตั้งแต่144ถึง158ใช่ไหมก็เอามาลบอันนี้ แล้วก็ส่วน1แล้วก็บวก1ใช่ไหม อันนี้ก็จะลบได้214ใช่ไหม
100บวก 1
เพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์นะ214แล้วก็บวก1 215แล้วเขาบอกว่าฉบับ
7
1ฉบับ
เอา 215ไปคูณ 7 7ได้ 1,505
7แผ่น ก็ต้องคิดว่าใช่ไหม 215คูณ7 35 0 1 15ใช่ไหมแล้วก็ 1505 ส่วน500ก็จะได้เป็น 3,500
ก็อยู่ดู ไปหาร 500 แต่มันไม่พอก็ใช้4 รีม ตอบข้อ2ครับ4รีม
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันค่ะ
ยืนยันคำตอบ
คุณคำนวณยังไงคุณยืนยันไปแล้วไหนอธิบายให้ผมฟังหน่อยดิ
หาจำนวน
หาจำนวนบ้านก่อน
ตั้งแต่144ถึงตั้งแต่หลังที่
358
144ถึงหลังที่358
ครับ
ก็เอา
ก็ใช้เป็น18 ลบ
358ไปลบ144แล้วก็เอาคำตอบมาบวก1 ครับ
144 ลบ 1ครับแต่ว่าถ้า
แล้วก็
ทำไมบวกหนึ่งอ่ะ
เพราะว่ามันต้องหารผลต่างแต่ว่าผลต่างของแต่ละตัวคือ1ก็หาร1อย่างไรก็ได้เท่าเดิมอยู่แล้ว
เพราะว่า
แล้วก็ใส่บวก1เข้าไปมันเป็นสูตร
สู่วิธีการคิดครับ
ค่ะ
และไงต่อ
เสร็จแล้วได้จำนวนมาก็เป็น215หลัง215หลังเขาบอกว่า แจกเอกสาร บ้านละ1ฉบับฉบับละ7 แผ่นก็ต้องเอา215มาคูณ7ก็จะได้ 1,505 แล้วก็
7 5 5
1,505 แผ่นนะคะแล้วก็ถ้าจะซื้อเป็นรีมเมื่อกี้ที่ไปดูก็จะเป็น500แผ่น 1,505 เอามาหาร
ก็จะได้
ก็ จะได้3แต่ว่าเหลือเศษ5ก็คือ
มันซื้อ
มัน ก็ขาดอีก35แผ่น เราก็ต้องไปซื้อเพิ่มอีก1รีมมาเพิ่ม
เอาละคุณตอบข้อ2มาครับ4รีมคือคำตอบที่ ถูกต้องครับเอาไปเลยได้ไปอีก 1,000 บาทครับแล้วก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วข้อที่5ที่พวกคุณต้องเลือกหมวดแล้วฮะ เลือกหมวดอะไรดีครับไททันและโมโน
ถุงหนืดดีไหมวะแต่หนืดเขาก็ไม่ชัวร์แต่ว่า
เอ้ยไม่ท้าย
ไอ้วิทย์ไหมเอ๊ะวิทย์มันก็วิทย์ง่ายอะรีบเอาวิทย์ไปก่อนวิทยาศาสตร์ครับ
เมื่อนำของสองชนิดมาผสมกัน ของผสมในข้อใดมีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกัน ลอดช่องกับน้ำกะทินี่ก็อร่อยมากเลยนะ
ทรงปลูกกล้าพันไม้ที่ร้อยล้าน เติบกิ่งก้านแผ่ไพศาลเป็นผืนป่า ดลบันดาลให้สืบสานสู่ประชา รักพฤกษาปลูกป่าไว้ในใจตน ต้นไม้แห่งแรงบันดาลใจ สานพลังคนไทยสร้างผืนป่าของแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทรงปลูกกล้าพันไม้ที่ร้อยล้าน เติบกิ่งก้านแผ่ไพศาลเป็นผืนป่า ดลบันดาลให้สืบสานสู่ประชา รักพฤกษาปลูกป่าไว้ในใจตน ต้นไม้แห่งแรงบันดาลใจ สานพลังคนไทยสร้างผืนป่าของแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
สนับสนุนโดย 40 ปีปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
ข้อที่5ที่พวกคุณต้องเลือกหมวดแล้วฮะ เลือกหมวดอะไรดีครับไททันและโมโน
ถุงหนืดดีไหมวะแต่หนืดเขาก็ไม่ชัวร์แต่ว่า
เอ้ยไม่ท้าย
ไอ้วิทย์ไหมเอ๊ะวิทย์มันก็วิทย์ง่ายอะรีบเอาวิทย์ไปก่อนวิทยาศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์ครับ เอาละครับมูลค่าเท่าไหร่เอ่ยวิทยาศาสตร์
10,000 10,000 5,000แล้วกัน5,000 5,000 5,000
1,000 บาทครับยังไม่ออกครับ 5,000 บาทยังไม่ออก 10,000 บาทก็ยังไม่ออกนะครับคุณรู้ใช่ไหมว่าการผสมสารของสองสิ่งเข้าด้วยกันอาจจะทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ได้เพราะฉะนั้น คำถามจะถามว่า เมื่อนำของสองชนิดมาผสมกัน ของผสมในข้อใดมีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกัน ข้อ 1 ไข่แดงดิบกับน้ำมันพืช ข้อ 2 น้ำแดงกับเม็ดแมงลัก ข้อ 3 น้ำผึ้ง กับเกล็ดขนมปัง ข้อ 4 ลอดช่องกับน้ำกะทิ
ไข่แดงดิบกับน้ำมันพืชก็มันอยู่กึ่งๆนะข้อนี้ ในข้อนี้ ตัดข้อ2กับข้อ4ก่อน
ตัดข้อ 2 กับข้อ 4 ออกเลยครับทำไมถึงตัดข้อ 2 ข้อ 4 ครับ
มันเป็นของแข็งกับของเหลวมันน่าจะผสมกันแบบ ไม่ลงตัวเพราะว่าเม็ดแมงลักมันต้องเป็นเม็ดเม็ดใหญ่ๆ
แต่มันอร่อยนะ น้ำแดงไม่แมงลักนี่อร่อยมากเลยนะ ลอดช่องกับน้ำกะทินี่ก็อร่อยมากเลยนะ
แต่ว่าเนื้อลอดช่องมันไม่ได้เป็นน้ำตามน้ำกะทิไป
มันก็เป็นของแข็งกับของเหลวมันเข้ากันไม่ได้ เป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้ก็เลยตัด2กับ4ออกไปเหลือแค่1กับ3ครับ
อันนี้มันเหนียวใช่ไหมน้ำผึ้งอะแต่ว่าเกล็ดขนมปังมันจะเป็นเม็ดเล็กๆอะถ้ามันรวมกันอะไอเหนียวอะมันน่าจะไม่เข้ากับอันนี้
มันจะเป็นไปได้ไหมล่ะ
เคยกินน้ำแดงกับเม็ดแมงลักไหม
ไม่เคย
เนี่ย
เคยกินไหมล่ะ
ไม่เคยอะ
โอ้
ถ้าเคยกินก็น่าจะรู้นะไข่แดงกับน้ำมันพืชในนี้ไม่ค่อยชัวร์มันจะแยกชั้นกันหรือเปล่า
อาจจะได้ก็ได้
แต่ไข่แดงดิบมันก็มีน้ำมันในตัวอยู่แล้ว
ก็
หรือเปล่า
น่าจะได้อยู่ป่ะไข่แดงเขา
แต่อันเนี้ยมันน่าจะเป็นเม็ดกับน้ำอ่ะมันน่าจะไม่ได้หรอ คือมันเป็นเม็ด
ข้อหนึ่ง
กับน้ำ
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ไม่รู้ เอาเลย
ใช้ยืนยัน
ยืนยันคำตอบข้อ1นะครับผมเอาละคุณตอบมาแล้วคุณยืนยันคำตอบมาแล้วนะฮะที่เหลืออยู่อีก3ข้อคุณไม่เลือกก็เพราะว่ามันเป็นของ
แข็งกับของเหลว
แข็งกับของเหลวและข้อ1ที่คุณเลือกมาเป็นคำตอบที่
ถูกถูก
ถูกไหมถูกไหม
ถูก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 
ถูกต้องครับ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะครับผมก็นึกว่าแหมจะไปเลือกน้ำผึ้งกับเกล็ดขนมปังนะครับไปฟังกันดีกว่าครับทางวิทยาศาสตร์แล้วมันจะเป็นเนื้อเดียวกันได้อย่างไรครับ
เมื่อเราผสมไข่แดงกับน้ำมันพืชจะได้เป็นเนื้อครีม ซึ่งเป็นส่วนประกอบในน้ำสลัดนั่นเองครับ ส่วนของผสมอื่นๆ จะยังเห็นส่วนประกอบไม่ผสมเข้ากันทั้งหมดนะครับ
เรายังเหลือภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษอีกนะครับในข้อที่6นี่คุณจะเอาของที่คุณชอบหรือว่าคุณจะเอาวิชาการใส่เข้าไปครับ
ไม่มั่นใจแมนเชสเตอร์แมนยูมั่นใจปะไม่มั่นใจหรอแมนยูนะไม่สักอย่างเลย การ์ตูนติ่งหนืดไหมนะติ่งหนืดไหมไม่ ถ้าติ่งหนืดอะไม่เอาหรอ
บอลโลกอะ
ภาษาไทย
ฟุตบอลโลกครับ
ใส่ฟุตบอลโลกแล้วครับฟุตบอลโลกมาข้อ 6 ก่อนเลย เอาละนะ ฟุตบอลโลกครับ มาดูมูลค่าของข้อ 6 กันก่อนครับว่าคำถามฟุตบอลโลกนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ครับ
น่าจะเก็บ
5,000 บาทครับ รู้จักบอลโลกทุกทีมไหม ก็ในประเทศต่างประเทศเนี่ยมันจะมีหลายประเทศถูกไหมเคยเห็นบนเสื้อแข่งบอลเขาป่ะ
ครับ
ว่าบราซิลเนี่ย จะมีดาวอยู่5ดวง แปลว่าอะไรครับ
แต่ว่าได้แชมป์บอลโลก5สมัยครับ
อ๋อได้แชมป์บอลโลก5สมัยก็เลยติดดาวอยู่5ดวงด้วยกัน แล้วคุณรู้ไหมครับว่า ทีมที่มีจำนวนดาวบนหน้าอกเสื้อมากกว่าจำนวนแชมป์โลกที่ทำได้ เพียงทีมเดียวของโลก คือทีมชาติใดครับ รู้เลยไหม
ขอยังครับขอ
ยังไม่รู้เหรอครับ มาดูช้อยกันครับ 1. เยอรมัน 2. ฝรั่งเศส 3. อาร์เจนตินา และ 4. อุรุกวัย
ว่าอุรุกวัยไม่แชมป์อันแรกเลยนะเว้ยแต่ว่าหลังๆที่เคยไปอ่านมามันไม่มีแล้วเว้ย อุรุกวัยอะมันตก อุรุกวัยอะแชมป์ครั้งแรกของโอลิมปิกไม่มีฟุตบอลโลกแชมป์โอลิมปิก
อุรุกวัยได้แชมป์บอลโลก2 ครั้ง
สองครั้งครั้งแรกอะ
30 1930ครั้งที่สอง 1950แต่มันไม่น่าเกี่ยว
อาร์เจนตินาเพราะว่าเคยได้ยินมาบ่อยๆนะชื่อ
ตัดฝรั่งเศสทิ้งครับ
หนึ่งประเทศตัดทิ้งไปแล้วคือฝรั่งเศสเพราะอะไรครับ
แต่ทิ้งเลย
เพราะว่าเคยเห็นเสื้อฝรั่งเศสดาวเท่ากับที่เคยได้ครับ
กี่ครั้งอ่ะ
คือ ตอนแข่งในฟุตบอลโลกจะมีอันนี้อยู่อันเดียวฟุตบอลโลก2018จะมีดาวอยู่ดวงเดียวเพราะว่าแชมป์สมัยที่สองที่เคยได้คือปีนั้นแต่ว่าหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเท่ากับ จำนวนแชมป์โลกแล้วแต่ว่า1 3 4เยอรมันอาร์เจนอุรุกวัยยังไม่แน่ใจครับ
โอ้ยไม่แน่ใจเยอะเลยนะ1 3 4เลยนะครับ
ยากว่ะ ต้องตอบอะไรดี
อันนี้ไหม ตั้งอันนี้หรอ ไม่ใจตั้ง
อุรุกวัยแล้วกันอุรุกวัยครับ แต่ยังไม่ยืนยันครับ
ยังไม่มียืนยันนะครับคุณเข้าใจคำถามใช่ไหมครับไหนลองอธิบายผมฟังซิว่าทำไมคุณเข้าใจคำถาม
เสื้อมันจะมีเหมือนเป็นดาวแบบว่าเป็นจำนวนแชมป์แต่ว่าคือ บางส่วนหลายส่วนมากอะแชมป์ดาวที่อยู่บนหน้าอกเสื้อมันจะเป็นเท่ากับที่เคยได้บอลโลกแต่ว่า มีอยู่ทีมหนึ่งที่มากกว่าแต่ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ตอบข้อ4แล้วกันครับยืนยันครับ
เอาละครับตอบข้อ4ยืนยันนะครับไม่มีการปล่อยปละละเลยให้พิธีกรได้ต่อล้อต่อเถียงอะไรด้วยเลย คุณไททัน ทำไมคุณถึงเลือกอุรุกวัยครับ
ไม่แน่ใจครับ
แต่คุณอยากจะเลือกอุรุกวัย
คุ้นๆยังไงก็ไม่รู้ครับ
มันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อ4ของคุณคือคำตอบที่
โห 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 ผิดแน่เลยว่ะ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยเพราะอุรุกวัยมันเป็นแชมป์
แต่มันน่าจะมีความพิเศษมากกว่าอันอื่น
อ่ะมาฟังคำอธิบายกันดีกว่าครับว่าทำไมอุรุกวัยมันจะมีดาวมากกว่าคนอื่นเขาเพราะอะไรไปฟังครับ
ทีมชาติอุรุกวัยเคยเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก 2 ครั้งครับ ครั้งแรกในปี 1930 และครั้งที่ 2 ในปี 1950 ซึ่งปกติแล้วจะต้องมีดาวบนหน้าอกเสื้อ 2 ดวง เพื่อบ่งบอกว่าเป็นแชมป์โลกมาแล้ว 2 สมัย แต่อุรุกวัยมีดาวบนหน้าอกถึง 4 ดวงครับ โดยอีก 2 ดวงนั้นสื่อถึงเหรียญทองฟุตบอลชายในกีฬาโอลิมปิกเมื่อปี 1924 และในปี 1928 ครับ ซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลโลก 2 ปีนั่นเองครับ
ได้ไปอีก 5,000 บาทนะครับรวมเป็น 14,000 บาทแล้ว เอาละครับไททันคุณทำงานแล้วคุณทำงานแล้วดีมากๆข้อต่อไปครับข้อ7แล้วนะฮะข้อ7แล้วนะครับเหลือแค่4ข้อเท่านั้นเลือก
อังกฤษ
หมวดอะไรครับ
โอ้ยอังกฤษเอาไปไทยๆก่อนดีกว่า
ถ้าคุณเลือก
เดี๋ยวแมนยูเลย อังกฤษครับภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษแล้วครับ คำศัพท์คู่ใดต่อไปนี้ที่มีความหมายต่างกัน
ข้อนี้มั่นใจมากกว่าใช่ไหมมั่นใจมากกว่าฉันก็ต้องคนไปนะถ้าเรามั่นใจข้อนี้
อังกฤษครับ
ยืนยันคำตอบแล้วครับ
ยืนยันครับ
ยืนยันไปแล้วนะครับสองคนนี้มั่นใจมากๆนะครับและข้อ4ที่คุณเลือกมาเป็นคำตอบที่
ถูก
ช่วงเทอมนี้พี่จ่ายสนับสนุนศักยภาพของเด็กไทยโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดเขมาภิรตารามจังหวัดนนทบุรีครับไปดูกันซิว่าน้องๆที่นี่เขามีอะไรมาโชว์พวกเรากันบ้างครับ
ผลงานของพวกเราคือแขนกลเก็บผลไม้จากที่สูง ซึ่งจะช่วยลดจำนวนความเสียหายเหมาะที่จะใช้ในการเก็บผลไม้ทั้งก้านยาวและสั้น โดยอุปกรณ์มีใบมีดสำหรับตัดขั้วของผลไม้ และกล้องรับสัญญาณภาพติดอยู่ที่ปลายไม้ทำให้เกษตรกรสามารถมองเห็นขั้วของผลไม้จากพื้นดินได้อย่างชัดเจนค่ะ
เป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์มากๆเลยครับสามารถเก็บผลไม้ในที่สูงได้สะดวกและไม่ทำให้ผลไม้เป็นรอยอีกด้วยครับแล้ววันนี้เราก็มีคำถามมาถามน้องๆกันเช่นเคยครับธาตุอาหารหลักใดช่วยให้ต้นไม้ติดผล
ขอตอบครับโพแทสเซียมครับโพแทสเซียมทำให้ต้นไม้ออกดอกออกผลครับ
ถูกต้องครับตอบถูกแบบนี้เทอมนี้พี่จ่ายทุนการศึกษาไปเลย 3,000 บาทครั้งหน้าเราจะไปกันที่ไหนติดตามชมกันครับ
ทรงปลูกกล้าพันไม้ที่ร้อยล้าน เติบกิ่งก้านแผ่ไพศาลเป็นผืนป่า ดลบันดาลให้สืบสานสู่ประชา รักพฤกษาปลูกป่าไว้ในใจตน ต้นไม้แห่งแรงบันดาลใจ สานพลังคนไทยสร้างผืนป่าของแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทรงปลูกกล้าพันไม้ที่ร้อยล้าน เติบกิ่งก้านแผ่ไพศาลเป็นผืนป่า ดลบันดาลให้สืบสานสู่ประชา รักพฤกษาปลูกป่าไว้ในใจตน ต้นไม้แห่งแรงบันดาลใจ สานพลังคนไทยสร้างผืนป่าของแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้อ 7 แล้วนะฮะข้อ 7 แล้วนะครับเหลือแค่4ข้อเท่านั้น เลือก
อังกฤษมันจะยากเว้ยอังกฤษเอาไปท้ายๆก่อนดี
หมวดอะไรครับ
ให้คุณเลือก
กว่า
เลือกแมนยูเลย อังกฤษครับภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษแล้วครับ ภาษาอังกฤษนี้ มาดูกันครับว่ามีมูลค่าเท่าไหร่
1,000 1,000 1,000 1,000
ไม่ยาก 1,000 โอเค 1,000 บาทนะครับผม คำศัพท์ในภาษาอังกฤษนะครับมีทั้งเป็นแบบ British English และ American English คำศัพท์คู่ใดต่อไปนี้ที่มีความหมายต่างกัน ช้อยให้เลือกมีดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 Football Soccer
ชัวร์เหมือนกัน
ใช่ใช่ชัวร์มาก
อันนี้ผิด
ข้อที่ 2 Lift Elevator
อันนี้เก็บไว้ก่อนตัด
ข้อที่ 3 Rubbish Garbage
ใช่
และข้อที่ 4 Chair Bench
เว้นมาน่าจะเป็นแชร์หรือเป็นเพราะว่า
มีความหมายต่างกันนะครับ
ตัด ตัดข้อแรกกับข้อ 3
ตัดข้อหนึ่งกับข้อสามทิ้งครับ
ข้อ 1 และข้อ 3 ตัดทิ้งเลย
เพราะว่า
ข้อ1มันความหมายเหมือนกัน
ข้อหนึ่งชัวร์อยู่แล้วว่าต้องตัดทิ้งอยู่แล้ว
ข้อ 1 นี่คือความหมายเดียวกันต้องตัดทิ้งอยู่แล้ว แล้วข้อ 3 อะครับ
ข้อ3ก็เป็นถังขยะ
ก็เป็นขยะเหมือนกัน นะครับก็เลยตัดทิ้งไปเหลือแค่ข้อ2และข้อ4มั่นใจไหมเนี่ย
แต่ตันบอกคำว่า bench มันเป็นเก้าอี้หลายๆตัวแต่ว่าตอนนี้กำลัง
มันไม่ได้หลายๆตัวคือแบบเก้าอี้ยาววะ
เก้าอี้ยาวแต่ตอนนี้มึนกับคำว่า elevator แล้วตันรู้ไหม
elevator กับลิฟต์มันน่าจะคล้ายๆมันน่าเหมือนกันนะ
ข้อนี้มั่นใจมากกว่าใช่ไหม
มันมากกว่า
ก็งั้นก็มีคนตอบข้อนี้นะถ้าเรามั่นใจข้อนี้
ข้อสี่ครับ
ยืนยันคำตอบแล้วครับ
ยืนยันครับ
ยืนยันไปแล้วนะครับสองคนนี้มั่นใจมากๆนะครับเขายืนยันข้อ4 chair และ bench lift กับ elevator นี่เหมือนกัน
แต่ตั้นบอกว่าเหมือนอันนี้ไม่
มันเป็นยังไงครับ lift กับ elevator อ่ะ
Elevator คือคนไทยเรียกลิฟต์ว่าลิฟต์แสดงแต่ว่าลิฟต์มันไม่น่าใช่ศัพท์ไทยก็น่าจะออกมาจากภาษาอังกฤษนี่แหละแต่ว่า elevator ก็น่าจะใช่ก็น่าจะความหมายเหมือนกัน แต่ว่า chair กับ bench ไม่น่าใช่
ทำไมอะ chair กับ bench มันแตกต่างกันยังไงครับ
bench มันเหมือนเป็นเก้าอี้ยาวๆมั้งครับถ้าจำไม่ผิดส่วน chair มันจะเป็นอันเดียวแบบลิฟต์แบบ คือแบบนั่งได้คนเดียวนั่งได้แบบมันไม่ได้นั่งได้คนเดียวคือแบบเล็กๆครับ
เอาละคุณเลือกข้อ4มาแล้วนะครับและข้อ4ที่คุณเลือกมาเป็นคำตอบที่
ถูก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 
ถูกต้อง ยินดีด้วยนะครับได้ไปอีก 1,000 บาทแล้วนะครับสะสมอยู่ 15,000 บาทแล้วนะครับผม
จากตัวเลือกทั้ง 4 ข้อมีเพียงข้อ 4 ที่ทั้งสองคำมีความหมายต่างกันครับ โดยคำว่า chair จะแปลว่าเก้าอี้ แต่ bench จะแปลว่าม้านั่งยาวครับ ส่วนข้ออื่นๆ ที่มีความหมายตรงกัน จะมีความหมายดังนี้ครับ
เวลามันหมดแล้วครับเชิญกลางเวทีครับสำหรับวันนี้ โอ้โหดีใจอะฮะโมโนรู้สึกดีใจนะครับที่ได้พักซะก่อนเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับคุณทำได้ดีมากๆนะครับมาดูกันครับว่าครั้งต่อไปที่สองคนนี้มาล่าค่าเทอมเขาจะเลือกเอาอะไรขึ้นไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรากรมประชาสัมพันธ์และบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเรามีนัดกันที่นี่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 16:30 น.เป็นต้นไปทางช่อง NBT 2HD กับรายการ The Scholarship เกมล่าค่าเทอมสวัสดีครับ คุณก็มีสิทธิ์ไปชิง 100,000 บาทแต่ถ้าเกิดคุณไปชิง 100,000 บาทแล้วเนี่ยแล้วคุณตอบผิดขึ้นมาแล้วก็
เหลือ 13,000
เหลืออยู่แค่ 13,000 บาทครับที่สะสมมาจะถูกหั่นไปครึ่งหนึ่งเลย เอาแล้วนะเข้าคำถามที่ยากที่สุด ยากที่สุดเท่าที่เคยคิดได้ เอามาดักไว้ให้ได้อันนี้คุณไททันครับ ความกดดันทั้งหมดอยู่กับคุณคนเดียว
ครับ
และข้อ3ที่คุณเลือกมาคือคำตอบที่